หลังจากสวดมนต์ไปสามสิบบทแล้ว เรามาดูกันว่าหลังสวดมนต์เสร็จเราขอไว้ว่าเปิดตั๋วห้าใบแล้วก็เพชรสามพันจะออกดาร์กไดอัมไหม ผมตอนนี้สามสี่ผมอยากได้สามห้ามากจะเป็นที่พึ่งผมไปยาวนานดาร์กไดอัมได้โปรดสาธุ ใบที่หนึ่ง ขวาล้วนทำใจจ้า ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ฟ้าอีกแล้วจ้า สามจ้า ขอขอส้มให้ดีใจเล่นมาได้ไหมอ่ะ คุณเล่นฟ้าล้วนเลยอ่ะ ทุ่มตัวพี่หมดตัวครับ คือถ้าเงินผมถึงเพชรถึงสามหมื่นผมจะทุ่มเปิดเลยเพราะผมเปิดถึงยี่สิบเอ็ดตอนเนี้ยยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ คือครั้งที่สามสิบอ่ะมันการันตีหน้าตู้ไงแต่ผมอ่ะเพชรไม่พอไงประเด็นคือเพชรไม่พอขาดไปประมาณสามพันกว่า ถ้าถึงผมทุ่มหมดตัวไปแล้วเนี่ย เน่าไหนครับ มาขอสักทีครั้งเดียว ได้ก็ดีไม่ได้ก็ถือว่าเรา ยังไม่สมควรได้สามห้าครับมา ขอเหอะครั้งเดียวครับ สามพันเดียววัดใจ เนี่ยครับครั้งเนี่ยผมเปิดครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครั้งสุดท้ายอ่ะครั้งที่สามสิบอ่ะมันจะการันตีหน้าตู้ไงแต่ผมเพชรไม่ถึงไง สีส้มมีโอกาสลุ้นไหมมีแต่ ดูที่คาถาของตัวชมพูนี้ว่าจะวิ่งแบบไหน มีโอกาสรู้ไหมมีก็ดวงโคตรๆไม่มีเลย อด เน่าแล้วจ้า มันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนหรอก โหซ้ำแบบ โคตรเยอะเพราะตัวนี้เปิดไปแล้วยี่สิบ อ่า โอ้โห เน่าสนิทติดสายหน้าจริง ลาก่อนดาร์กเดอัม ลาก่อนจ้า โอ้โหซ้ำมาสิบเอ็ด รอบแล้ว ถือว่าไม่มีดวงในการจะได้ใช้ ดาร์กเดอัม สามสี่ คือ เนี่ยดาร์คเดอัมผมอะสามสี่ผมอยากได้สามห้ามันจะเป็นที่พึ่งได้ อีกยาวเนี่ยบวก Attack อะไรเนี่ย กับ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ status อย่างอื่นอีกโอ้โห คืออีกใจก็อยากทุ่มนะครับแต่ว่า เผอิญว่ามันไม่อำนวย คือเพชรมันไม่พอ คือถ้าเกิดผมบ้าแบบเปิดต่ออีกเนี่ย ผมเปิดได้อีกแค่ เจ็ดครั้ง ก็คือได้แค่ครั้งที่แปดครั้งที่สิบแปดแต่ยี่สิบเก้าสามสิบผมเปิดไม่ได้ ก็จะเหมือนเสียไปเลยกับอีกแบบนึงคือผมช่างมันเถอะ รอ ดาร์คไดอาร์วนมาอีกหนึ่งรอบ แล้วตอนนั้นอะผมต้องพยายามเก็บเพชรให้สี่หมื่นห้ารอมันวนมา แล้วตอนนั้นอะผมทุ่มสี่หมื่นห้า ยังไงผมก็ได้อีกตัว แต่ถ้าพุ่มมาตอนเนี้ย ไม่ได้ไม่ออกขึ้นมามันคือศูนย์เลย เพราะฉะนั้น พอละถือว่าเรายังไม่มีบุญจะได้ใช้ สามห้า โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เสียใจ แต่มันจะไปแล้วพรุ่งนี้ ครับก็ทำใจ ทุ่มเปิดไปครั้งแล้วมันไม่ออก เสียใจที่ เพชรไม่พอ ถ้าพอเนี่ยผมจะทุ่มมันถึงครั้งที่สามสิบแล้วเนี่ยการันตีเอสหน้าตู้